คุณขับรถยังไงเนี่ยฮะ มันเกือบจะชนกันแล้วเนี่ย เห็นไหม
ก็ผมก็ขับ
มีตาหรือเปล่า
ปกติครับ
ฮะ รู้ไหม ผมเป็นใคร คุณมองอะไรกันเนี่ย คุณมองอะไร ผมคือผู้นำทัพแห่งบ้านหลังนี้ แห่งบริษัทแห่งนี้ ผมคือผู้นำ คุณคือผู้ตาม ผมถาม คุณมีสิทธิ์ไม่ขำ ไม่ขำ ไม่ขำ ผมไม่ขำกับพวกคุณ ผมถาม คุณตอบได้แต่เพียงคำว่า sir yes sir เท่านั้น ผมถามคุณตอบ
Sir yes sir
ผมถามคุณตอบ
Sir yes sir
ผมจะถามคุณในเรื่องของกฎระเบียบบนท้องถนนต้องทำกันยังไงบ้าง เมื่อเจอไฟเขียว
เร่งทะยานออกตัว Sir yes sir
เมื่อเจอไฟเหลือง
ชะลอความเร็ว Sir yes sir
เมื่อเจอไฟแดง
ออกทะยานออกตัวเบรก
เร็วๆเร็วๆถามใหม่ เมื่อเจอไฟเขียว
ออกทะยานออกตัว Sir yes sir
เมื่อเจอไฟเหลือง
ชะลอความเร็ว Sir yes sir
เมื่อเจอไฟแดง
เบรก Sir yes sir
เมื่อเจอด่าน
แหกทุกด่านแซงทุกโค้ง
เมื่อเจอทางม้าลายอ่ะ
เร่งความเร็วทุกทางม้าลาย Sir yes sir
ผมผิดหวังในตัวของคุณจริงๆ คุณบ้าไปแล้วหรือเปล่าฮะ คุณแหกแม่งทุกกฎกันเลยหรือไง เจอด่านยังไง
แหกด่าน Sir yes sir
ทางม้าลาย
วิ่งทะยานความเร็ว Sir yes sir
คุณเป็นได้เพียงแค่ขยะสังคม หรือที่เรียกกันว่า ขี้บนท้องถนนเท่านั้น ผมหวังว่าคุณจะเป็นคนขับรถที่ดีได้ แต่จริงๆแล้ว คุณเป็นแค่กองขี้บนท้องถนนลอยถ้วย เดินบนท้องถนน
อะไรของมันวะเนี่ย กฎอะไรของมันวะเนี่ยฮะ ที่มึงไปดูการแต่งตัวมึงก่อนไหมเนี่ยฮะว่ามึงแต่งอะไรมาคุยกับกูเนี่ยแล้วกฎบ้ากฎบออะไรกูถอยรถเข้าแค่เนี้ยมึงต้องมาบอกกฎขนาดนั้นเลยเหรอฮะกูขับรถมากี่ปีแล้วเนี่ย Sir yes sir Sir yes sir เนี่ย โอ้โหมึงไปปรับเปลี่ยนการแต่งตัวมึงก่อนไอ้ตั๊กไป จะออกกูก็ออกไม่ได้ภาระกูก็เยอะน้ำลายเต็มหน้ากูเลยอะไรของมันวะเนี่ย